น้อมกราบนมัสการท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะ บริษัทหรือกลุ่มบุคคลที่ช่วยสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะที่ถูกต้อง เขาได้พบคำสอนที่แท้จริงนั้นได้สร้างเหตุปัจจัยใดมาคะ
ก็ต้องสร้างเหตุปัจจัย อย่างน้อย เรื่องของศรัทธานะในอินทรีย์ห้าเนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา สิ่งเหล่านี้ต้องคงได้เคยทำกับพระศาสดามาบ้างแล้วนะคนที่สนับสนุนเนี่ยเรียกว่า ปาริจริยานุตตริยะ การบำรุงที่ประเสริฐ สนับสนุนที่ประเสริฐ คือสนับสนุนตถาคตหรือสาวกของตถาคต นั่นคือเขาต้องมีเหตุปัจจัยมา กับพระศาสดานะจะเป็นศรัทธาก็ตาม เป็นวิริยะความเพียรก็ตาม เป็นสติสมาธิปัญญาก็ตาม จึงทำให้เขาเมื่อมาฟังคำสอนพระศาสดาแล้วเนี่ยเกิดความเลื่อมใสและทำการสนับสนุนนั่นเอง